สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดใจหมดเปลือกบุ๋มชี้สาวโลกใบที่1ชีวิตจริงโหดร้ายยิ่งกว่าละครสืบเนื่องจากประเด็นร้อนฉ่าในวงการบันเทิงที่ว่าใครเอ่ยดาราสาวโลกสองใบที่ว่าวางแผนแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วเมียคนแรกเป็นเมียที่ผู้ชายรักแต่ดาราสาวเป็นเมียที่ร่ำรวยมีเงินเก็บในบัญชีหลายสิบล้านจึงตัดสินใจแต่งงานกับดาราสาวที่ร่ำรวยดาราสาวคนนี้อยู่ในวงการบันเทิงมาหลายปีเล่นได้ทั้งบทนางเอกและนางร้ายและเพิ่งหมดสัญญาจากที่ใดที่หนึ่งทั้งนี้เพื่อนเตือนแล้วชื่อนี้มีเมียแล้วแต่ดาราสาวไม่ฟังห้ามไม่อยู่ตัวของดาราเพิ่งรู้เหมือนกันหลังจากที่ผู้ชายขอแต่งงานไปแล้วทางด้านอมรินทีวีได้เผยว่าบุ๋มปนัดดาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเราพยายามอธิษฐานให้ไม่เป็นความจริงแต่ล่าสุดได้ชื่อผู้หญิงโลกใบที่1มาแล้วชื่อจริงนามสกุลจริงรูปและญาติผู้ใหญ่ทุกคนอย่างครบคือเราไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเพราะถ้าจริงน้องเราจะน่าสงสารมากเราอยากเห็นน้องมีความสุขตอนเขามีข่าวดีเราก็มีความสุขไปกับเขาและตอนนี้เราก็อยากเห็นรอยยิ้มของน้องที่มีความสุขและบุ๋มเชื่อว่าประชาชนจะให้โอกาสน้องและกอดน้องแน่นๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นดีกว่าเผลอพลาดพลั้งปล่อยยาวไปรู้ตัวตอนนี้รู้ว่าผู้ชายเป็นแบบนี้แล้วน้องถอยทันทุกคนบอกเวลคัมเลยค่ะน้องต้องสตรองได้พูดคุยปรึกษากันบ้างไหมคือบุ๋มเป็นประเภทถ้าเขาไม่มาปรึกษาบุ๋มจะไม่ไปเสือกเรื่องชาวบ้านดิฉันก็ตรงๆเนอะแค่ทำหน้าที่รายงานข่าวและพูดตามข้อมูลที่ได้มาในมือเท่านั้นดังนั้นเราก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกไปมากเพราะเราพยายามจะเซฟน้องที่สุดไม่อยากให้จริงมันโหดร้ายไปมันยิ่งกว่าละครไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแล้วข้อมูลที่รู้มาลึกคือน่ากลัวมากเลยณตอนนี้คิดว่าจะทำยังไงส่งความหวังส่งกำลังใจถ้าน้องคิดว่ามันคือสิ่งที่ใช่ก็ขอให้มีความสุขแต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้ถอยออกมาแค่นั้นเองเรื่องของความรักไม่เข้าใครออกใครสุดท้ายบุ๋มยังฝากบอกชาวเน็ตว่าอยากให้ยังอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงถ้ายังไม่รู้อะไรอย่าคอมเมนต์ชื่อไม่ใช่เรื่องที่ควรจะคอมเมนต์แค่รับรู้ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นไว้ทุกอย่างคลี่คลายชัดเจนคอยแสดงความคิดเห็นแบบเห็นอกเห็นใจไม่มีใครอยากเจ็บขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ